สวัสดีนักศึกษา แพทย์แผนไทย ประเภท เภสัชกรรมไทยวันนี้อาจารย์ สุชาติจะมาบรรยาย การสอบปฏิบัติ เภสัชกรรมไทย ตอนที่สองจำนวนยี่สิบข้อ ตั้งแต่ข้อที่สามสิบเอ็ด ถึงข้อห้าสิบ นะครับ ข้อที่สามสิบเอ็ด เขาตั้ง หัวหอมแดงแห้ง แล้วก็ถามว่า ข้อกอ ชื่ออะไร นะครับ ข้อขอ ใบอยู่ในยาเก้ารสมีรสอะไร ข้อ แต่ละข้อนะครับ เขาจะ ให้เวลาตอบ ไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ คำตอบ ข้อที่สามสิบเอ็ด ชื่ออะไรชื่อ หัวหอมแดงนะครับ ข้อขอ อยู่ในยาเก้ารสมีรสอะไร ตอบ รสเค็มนะครับ ต่อไปข้อที่สามสิบสอง เขาวาง ใบไพลสด นะครับ แล้วก็ ถาม ข้อกอ ชื่ออะไร ข้อขอ เง่า อยู่ในพิกัดใด นะครับ คำตอบ ข้อกอ ชื่ออะไรก็ตอบว่าใบไพลนะครับแล้วก็ขอเง่าอยู่ในพิกัดใดก็ตอบว่าพิกัดตรีผลธาตุนะครับ ต่อไปข้อที่สามสิบสาม เขาเอาหัวโหราเท้าสุนัขแห้งมาตั้งไว้ แล้วก็ถามว่ากอชื่ออะไร ขออยู่ในพิกัดใด อ่า คำตอบนะครับ ข้อกอชื่ออะไรตอบว่าหัวโหราเท้าสุนัข ข้อขออยู่ในพิกัดใดตอบ พิกัดโหราทั้งห้านะครับ ต่อไปข้อที่สามสิบสี่ เขาวางใบคนทีสอขาวสดนะครับ แล้วก็คำถามก็คือข้อกอชื่ออะไร ข้อขอ ใบมีสรรพคุณอย่างไร คำตอบ ข้อกอ ชื่ออะไรก็ตอบว่าใบคนที่สอขาว แล้วก็ขอใบมีสรรพคุณอย่างไรคำตอบก็คือบำรุงน้ำดีขับลม ฆ่าพยาธิผิวหนังนะครับ ต่อไปข้อที่สามสิบห้า เขาเอาเถาตำลึงสดมาตั้งเอาไว้ อ่า แล้วก็ คำถามก็ชื่ออะไร ขอใช้ส่วนใด แก้ตาฝ้าตาแดงตาช้ำ ตาแฉะตาอักเสบนะครับ เอ๊ะมาดูคำ ข้อที่สามสิบห้า คำตอบ เขาถามว่าชื่ออะไรนะก็กอนะก็ตอบว่าเถาตำลึง แล้วก็ขอใช้ส่วนใด ทำยาแก้ตาฝ้าตาแดงตาช้ำตาแฉะตาอักเสบก็ตอบว่าใช้น้ำในเถา คือตัดหัวตัด ตัดต้นตัดปลายแล้วก็เอามาเอาน้ำมา หยดตาหยดในตานะครับ ต่อไปข้อที่สามสิบหก เขาเอา เถาวัลย์เปรียงแห้งชิ้นใหญ่ตัดขวางวางเอาไว้นะครับ แล้วก็มีคำถามว่าก็ชื่ออะไร ขอ อยู่ในยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณชื่อใดนะครับ นี่คำตอบ ข้อกอ ตอบว่าชื่อเถาวัลย์เปรียงข้อขอ อยู่ในยาสามัญประจำบ้านชื่อยาถ่ายนะครับ ทีนี้ข้อที่สามสิบเจ็ดเขาเอาเถาพญายอสดหรือว่าเสลดพังพรตัวเมีย ตั้งเอาไว้ แล้วก็มีคำถามว่าก็สมุนไพร ในงานสาธารณสุขมูลฐานหรือเรียกย่อๆว่าสสม ใช้ส่วนใด ทำยานะครับ แล้วก็ขอใช้รักษา โรคเริมได้หรือไม่ สรรพคุณใน สมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานนั้นไม่ได้บอกว่ารักษาโรคเริม ได้หรือไม่นะครับ ทีนี้คำตอบ คำตอบ ข้อที่สามสิบเจ็ดนี่ข้อก ตอบว่าใช้ใบสดนะครับใช้ใบสดทำยา ข้อขอ ที่เขาถามว่าใช้รักษาโรคเริมได้หรือไม่นั้นตอบว่าไม่ได้เพราะเขาไม่ได้บอกเอาไว้ สรรพคุณนะแต่ที่จริงรักษาได้ นะครับ ต้องเอามาผสมกับ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แช่หมักเอาไว้สัก เจ็ดวันอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาทานะครับ อ่าทีนี้คำตอบเราก็ต้องตอบว่าไม่ได้นะครับใช้รักษาอาการอักเสบเฉพาะที่ปวดบวมแดงร้อนแต่ไม่มีไข้ รักษาจากแมลงสัตว์กัดต่อยได้นะสรรพคุณในสมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานนะครับเขาบอกว่าแค่นี้ ต่อไปข้อที่สามสิบแปด ข้อใบพลูคาวสดนะครับมาวางเอาไว้ นะฮะ อันนี้ออกสอบเกือบ ทุกปีบ่อยมากนะครับ ต้องดมดูมันมีกลิ่นคาวนะ เอ๊ะคำถาม ก็ถามข้อกอ ว่าเป็นพืชจำพวกใด พลูคาวเป็นพืชจำพวกใดแล้วก็ขอ ใช้ส่วนใดทำยานะครับ นี่คำตอบ ใบพลูคาวเนี่ยเป็นพืช จำพวกเถาเครือนะครับแล้วก็ขอ ใช้ใบสดนะทำยานะใช้ใบสดทำยา ต่อไปข้อที่สามสิบเก้า ข้อต้นผักชีล้อมสดเนี่ยนะมาวางเอาไว้ แล้วก็ถามว่าก็ชื่ออะไร ขออยู่ในพิกัดใดนะครับ ทีนี้คำตอบ เราตอบว่า ชื่อว่าต้นผักชีล้อมนะครับในข้อกอนะแล้วก็ขอก็ อยู่ในพิกัด ตรีพิษจักร แล้วก็พิกัด ทัศกุลาผลนะครับอยู่สองพิกัด ต่อไป ข้อที่สี่สิบนะครับ ก็ใบผักหนามสดมาวางเอาไว้นะใบผักหนามสดนะนะ แล้วก็ถามว่าก็ชื่ออะไรขอมีสรรพคุณอย่างไรนะครับ อันนี้มันผัก สำหรับ อาหาร ก็ตอบว่ากกก็ถามชื่อแล้วก็ตอบว่าใบผักหนามนะครับแล้วก็ขอขอมีสรรพคุณอย่างไรก็แก้ปัสสาวะพิการ นะครับ ต่อไป ข้อที่สี่สิบเอ็ด เขาเอาต้นตำยาแมวตำแยแมวนะนะสดนะ มาวางเอาไว้แล้วก็ถามว่าก็ชื่ออะไร ขอใช้ส่วนใดทำยานะครับ ต้นตำแยแมวนะถูกประคันนะ ทีนี้คำตอบก็คือก็กอ ชื่ออะไรก็คือชื่อต้นตำแยแมวนะครับแล้วขอใช้ส่วนใดทำยาใช้รากนะครับใช้ราก ต่อไปข้อที่สี่สิบสองเขาเอาหญ้าปากควายสดนะครับ มาตั้งเอาไว้ ต้องสังเกตดู ดอกมันเป็นแฉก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 อย่างนั้นนะ เขาถามว่าชื่ออะไรก็ขอ ขอมีสรรพคุณอย่างไร นี่เราต้องหัดดูหัดจำไว้นะครับ นี่คำตอบนะครับ เราถามว่าชื่ออะไรนะเขาก็ตอบว่าหญ้าปากควาย เคยออกบ่อยเมื่อนี้นะ และมีสรรพคุณอย่างไรก็ ตอบว่าดับพิษการแก้พิษไข้แก้ไข้หัวทุกชนิดช่วยย่อยอาหารแก้พิษฝีแก้ไข้ตรีโทษ เราไม่ต้องตอบทั้งหมดก็ได้นะตอบสักสองอย่างเนี่ยนะแต่เช่นว่า แก้ไข้พิษแก้ไข้หัวทุกชนิดอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ต่อไปข้อที่สี่สิบสามนะครับ เขาเอาง่าวว่านน้ำแห้งมาตั้งไว้ แล้วก็ถามว่าก็ชื่ออะไรขอ ฝนน้ำสุราทาหน้าอกเด็กแก้อะไรนะครับ คำตอบ ข้อกอชื่อว่าอะไรนะครับตอบว่า ง่าว ว่านน้ำนะครับแล้วฝนน้ำสุราทาหน้าอกเด็กแก้อะไรก็ตอบว่าแก้ปอดและ หลอดลมอักเสบนะครับ ต่อไปข้อที่สี่สิบสี่ เขาเอาปูนาทั้งตัวสดนะครับมาวางเอาไว้แล้วก็ถาม ก็ใช้ส่วนใดทำยา ขอมีวิธีทำเป็นยาอย่างไรนะครับ แล้วก็คำตอบ ปูนาเนี่ยนะ ใช้ข้อกอใช้ส่วนใดทำยากรองใช้ทั้งตัวนะครับคำตอบใช้ทั้งตัว มีวิธีทำเป็นยาอย่างไรข้อขอ ก็ตอบว่า ตำคั้นปนกับสุรานะตำคั้นปนกับสุรา แก้อะไรช้ำในกระจายโลหิตนะครับ ต่อไปข้อที่สี่สิบห้าเขาเอากระดองกระดองแมงดาทะเลแห้งนะครับเอามาตั้งเอาไว้ มาวางตั้งไว้ให้ดูแล้วก็ถามว่าก็ รสอะไรขอขอมีสรรพคุณอย่างไรนะครับ ส่วนมากเป็นคำถามที่เขาถามอย่างนี้เลยคล้ายๆกัน มี ก็ตอบว่า ถามว่ารสอะไรก็ตอบว่า รสเค็มนะครับแล้วก็ขอมีสรรพคุณอย่างไรก็ตอบว่าแก้โลหิตเป็นพิษ แก้ซางเด็กนะครับ ต่อไปข้อที่สี่สิบหก เขาเอาน้ำปูนใส น้ำปูนใสนี่ก็คือเอาปูนแดงอ่ะใส่ไปในน้ำ ที่ ใส่ในภาชนะนะทิ้งไว้ให้ให้ปูนแดงตกตะกอนแล้วก็น้ำก็ใสก็เอาน้ำมาทำยานะครับ ทีนี้คำถามก็ ในยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ ชื่อ ประสาการพลูต้องใช้ ร่วมกับอะไร เป็นน้ำกระสายยานะครับ ทีนี้ก็ขอเขาก็ถามว่ามีวิธีทำเป็นน้ำกระสายยาเนี่ยทำอย่างไรนะครับ คำตอบ คำตอบเนี่ยนะ น้ำปูนใสเนี่ยนะต้องใช้ก็ก็ต้องใช้กับหัวไพลนะครับ มีวิธีทำอ่ะ ก็ขอมีวิธีทำอย่างไร ที่จะใช้หัวไพลในเป็นน้ำกระสายยาก็ใช้หัวไพลเผาไฟ แล้วก็ฝนกับน้ำปูนใสนะครับ ต่อไปข้อที่สี่สิบเจ็ด เขาทองคำเปลวแผ่นใหญ่เนี่ยมาวางเอาไว้ แล้วก็ถาม ก็มีสรรพคุณอย่างไรแล้วขออยู่ในยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณชื่อใดนะครับ ทีนี้มาดูคำตอบ ข้อกอ แผ่นทองคำเปลวเนี่ยนะ ก็มีสรรพคุณบำรุง เนื้อหนังให้เจริญ ดับพิษร้อนถอนพิษไข้ แก้พิษอักเสบแก้สะดุ้งผวาแล้วก็จำแต่ ว่าบำรุงเนื้อหนังให้เจริญอย่างนั้นนะแล้วก็ แก้สะดุ้งผวาอะไรเงี้ยก็ได้นะ จำสั้นๆนะ หรือว่าดับพิษร้อนถอนพิษไข้ ก็ได้ ทีนี้ก็ขอเนี่ยอยู่ในยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณชื่อใดเราก็ตอบว่า ยามหานิลแท่งทองนะครับ ต่อไปก็ได้สี่สิบแปด เขาเอาตะกั่วนมและตะกั่วแข็ง ตะกั่วแข็งเนี่ยมัน ขดเป็นเส้น อ่าไม่ใช่ ตะกั่วนมเนี่ยขด เป็นเส้นนะเขาเรียกตะกั่วนม ตะกั่วแข็งก็เป็นก้อนอย่างนั้นนะ แต่คำถามก็ใช้ทำยา ผสมกับอะไรใช้ทำยานะครับเราขอมีสรรพคุณอย่างไรนะครับ คำตอบ ใช้ ทำยาผสมกับอะไรก็ก็บอกผสมกับน้ำมัน นะ และมีสรรพคุณอย่างไรก็รักษาบาดแผล แก้พิษอักเสบต่างๆ ต่อไปข้อที่สี่สิบเก้า เอาหินปะการังแห้งมาตั้งเอาไว้นะครับแล้วก็ถามก็ชื่ออะไร ขอมีสรรพคุณอย่างไรนะครับ คำถามส่วนมากก็เป็นอย่างนี้ชื่ออะไร สรรพคุณอย่างไรนะ คำตอบ ก็ชื่อหินปะการังมีสรรพคุณนะ แก้พิษไข้ ไข้กาฬ และฝีที่มีพิษ อักเสบนะครับ ต่อไปเขาก็เอาช้อน หวาน ทำด้วยเหล็กขาวมาวางเอาไว้ ถามว่าชื่ออะไร นะ มีความจุประมาณเท่าใด นะ ความจุประมาณเท่าใดเนี่ยก็ ต้องดูคำตอบครับ ที่คำตอบ ช้อนหวานเนี่ยเขาเรียกช้อนหวานนั่นแหละนะ เรียกชื่อได้ก็ช้อนหวานตอบ มีความจุประมาณเท่าไรนี่เราต้องจำแล้วแปดซีซีนะช้อนหวานแปดซีซีนะครับ อ่าก็ห้าสิบข้อจบแค่นี้นะครับ ขอให้โชคดีในการทำข้อสอบภาคปฏิบัตินะครับ จบบรรยาย แนวการสอบปฏิบัติเภสัชกรรมไทย สวัสดีครับ